จิดาภาสมบูรณ์เจริญ วิธีการจับภาพพระคือจับภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านในท่านั่งยิ้ม การจับภาพหลวงพ่อเราก็อารมณ์ดี กับท่านตลอดเพราะท่านยิ้มเราก็นั่งยิ้มตาม หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นพอจับภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ3 วันภาพนั้นเปลี่ยนเองเลื่อนเป็นพระพุทธรูปสีทอง จึงน้อมนำไว้ในจิตในใจตลอด ตอนนี้พระพุทธรูปท่านอยู่กับใจเรา ระหว่างวันก็ทรงอารมณ์ฌาน อาการจะนิ่งๆโล่งๆตัวจะเบาๆค่ะ ฝึกจิตให้มีศีลสมาธิและปัญญา เพื่อนำพาจิตไปสุดทางศีลและพรหมวิหารสี่กรรมบท นับถือเลื่อมใสปฏิบัติตามสั่งสมบารมี10เพื่อเป็นรากฐานบุญ จับภาพพระสุดจิตสุดใจด้วยความเคารพสุดๆทุกครั้งที่ตั้งจิตตั้งใจจับภาพพระ ขอจงตั้งจิต สัจจะอธิษฐานข้าพระพุทธเจ้ากราบขอพระเมตตาพระบารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์หลวงปู่ปานหลวงพ่อฤๅษีลิงดำและอุทิศบุญจากการจับภาพพระให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน